ปิดไม่มิดสุดท้ายต้องเปิดตัว ซุ่มคบนางเอกดัง ชีวิตสุดหรู อ๊อฟชัยนนท์ ผู้ประกาศข่าวช่องดัง เปย์ของขวัญเห็นราคาแล้วอึ้ง ก่อนหน้านี้นางเอกสาวเบญ เรวิญานันทาเกิด เคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสถานะของตัวเองว่าหัวใจไม่ว่างแล้ว เพราะกำลังศึกษาดูใจกับผู้ประกาศข่าวช่องดังอยู่ ซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนตามหากันอย่างหนักหน่วง สืบค้นอยู่นานว่าหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นเป็นใครกันนะ ถามว่าทำไมถึงเปิดใจให้กับคนนี้ จริงๆ ก็ไม่คิดว่าต้องคุยหรือคบกัน แต่พอคุยกันได้มาเจอ ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันคลิกกัน มันเข้ากัน คุยกันแล้วสบายใจมาก ตั้งแต่ตอนที่เขาทักมา แรกๆ คุยๆมาหาย ยังไม่ได้คุยจริงๆจังๆ เพิ่งจะเริ่มคุยจริงจัง ไม่นานประมาณ 4 เดือน ยังไม่เรียกว่าแฟน เรียกว่าคุยๆกัน อย่างไรก็ตามเชื่อว่าสถานะของทั้งคู่นั้นต้องขยับขึ้นแน่ๆละจ้า ซึ่งล่าสุดก็เป็นไปตามคาด เพิ่งเปิดตัวว่าคบกันเมื่อวันเกิดของสาวเบญที่ผ่านมา แต่งานนี้สงสัยว่าคงไม่ต้องสืบหาแล้วแหละ เพราะชัดเจนแล้วว่าหนุ่มคนนั้นคืออ๊อฟชัยนนท์ หาญคีรีรัตน์ ซึ่งมีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เป็นถึงนักร้องนักแสดง และผู้ประกาศข่าวช่องวัน 31 โดยเผยว่าเริ่มคุยกันจริงจังประมาณ 4 เดือน แต่รู้จักกันมานานแล้ว เขาเป็นพิธีกรบันเทิง มาสัมภาษณ์ แต่ไม่เคยจีบ ตอนนั้นเฉยๆ เพราะมีแฟนอยู่แล้ว ยอมรับว่าตอนที่โสดก็มีคนเข้ามา เราก็คุยเรื่อยๆ คุยหลายคน แต่พอคุยไปคุยมาก็รู้สึกว่าคนนี้โอเคสุด เป็นการเปิดตัวที่ไม่หวือหวา แต่ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับฮือฮาสุดๆ สำหรับความรักครั้งใหม่ของนางเอกช่องวัน 31 เบญ เรวิญานันท์ กับผู้ประกาศข่าวหนุ่มสุดหล่อแห่งช่องวัน 31 อย่างอ๊อฟชัยนนท์ หาญคีรีรัตน์ โดยฝ่ายชายนั้นได้ออกมาโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดเบญ พร้อมทั้งแคปชั่นว่า Happy Birthday คุณเขาได้ของเล่นใหม่ละ เบญ เรวิญานันท์ .t สำหรับมูลค่ากล้องที่หนุ่มอ๊อฟเปย์ให้เบญในครั้งนี้ บอกเลยว่าราคาจุกๆ เป็นกล้องถ่ายรูปสุดหรูจากแบรนด์ดังระดับโลกอย่างไลกา คาดว่ารุ่นนี้น่าจะเป็น Q1 หรือ Q2 แต่ถ้าเป็นรุ่น Q2 ราคาล่าสุดจะอยู่ที่ราวๆ 160,000 ถึง 200,000 บวกบาท เป็นของขวัญที่มีมูลค่าสูงพอตัว แต่หากเทียบกับมูลค่าทางจิตใจ บอกเลยว่าเทียบไม่ติดจริงๆ